พระอาจารย์วรงคต วิริยะธโร หรือหลวงตาม้า ถือกำเนิดที่อำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกลนคร ในสกุลสุวรรณคุณ เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 23 พฤศจิกายน 2487 โยมบิดาชื่อวันดี โยมมารดาชื่อโสภา ท่านเป็นบุตรคนที่สองในพี่น้องทั้งหมด3 คน โดยเมื่อหลวงตาม้าเกิดมานั้น คุณแม่ได้นำท่านไปฝากให้คุณยายเลี้ยง ทำให้ท่านได้มีโอกาสคุ้นเคย กับการเข้าวัดอยู่เสมอ โดยหลวงตาเล่าว่า ในสมัยยังเด็กนั้น ท่านเคยไปร่วมพิธีพระราชทานเพลิงศพ ของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต พ่อแม่ครูบาอาจารย์ใหญ่แห่งสายพระป่าด้วย ซึ่งในงานนั้น ท่านได้มีโอกาสพบเห็นพระธุดงค์สายพระป่า ผู้มีปฏิปทา จริยวัตรงดงามเรียบร้อยมาร่วมงานอย่างมากมาย ครั้งหนึ่ง ในช่วงที่เกิดสงครามเวียดนามนั้น หลวงตาก็ได้มีโอกาสไปร่วมรบ ในสงครามเวียดนามนั้นด้วย โดยได้ร่วมรบอยู่เป็นเวลานานถึง1 ปีเต็ม ซึ่งในตอนที่เป็นทหารอยู่นั้น หลวงตาเล่าว่า ท่านได้เก็บพระหลวงปู่ทวดเนื้อว่านรุ่นแรก ปี 2497 ได้โดยบังเอิญ ซึ่งเก็บได้ในบริเวณสนามรบ โดยไม่รู้ว่าเป็นของใคร ท่านจึงนำพกติดตัวไว้ในกระเป๋าเรื่อยมา แต่หลังจากสงครามสงบแล้ว พระองค์นั้น ก็ไม่รู้ว่าได้ตกหายไปที่ใด ในขณะที่ร่วมรบอยู่นั้น หลวงตาได้ประสบภัยจากสงครามด้วย โดยท่านโดนสะเก็ดระเบิดฝังเข้าที่หลังของท่านอย่างจัง แต่กลับไม่เป็นอะไรมาก เมื่อไปพบแพทย์ แพทย์บอกว่าถ้าแผลไม่อักเสบก็ไม่จำเป็นต้องผ่าออก ซึ่งแผลนั้นก็ไม่มีอาการอักเสบแต่อย่างใด กลางแผ่นหลังของหลวงตา จึงมีสะเก็ดระเบิดฝังอยู่เป็นอนุสรณ์ โดยภายหลัง เมื่อท่านได้พบกับหลวงปู่ดูแล้ว หลวงปู่ได้เมตตาอธิษฐานจิต ให้สะเก็ดระเบิดที่ฝังอยู่กลางหลังนั้น กลายเป็นพระไปเรียบร้อยแล้ว ต่อมาหลวงตาได้เข้ามาอยู่ที่กรุงเทพ โดยเข้ามาเป็นเด็กวัด อยู่ที่วัดเบญจมบพิตรคณะ 11 จากนั้นท่านจึงได้เข้าทำงานอยู่ที่ธนาคารกสิกรไทยสำนักงานใหญ่ บริเวณซอยอารี และในช่วงที่ทำงานอยู่นี้เอง เพื่อนคนหนึ่งของท่าน ได้ไปบวชที่วัดสแก ท่านจึงได้ตามไปงานบวชของเพื่อน และในงานนั้น ก็ได้พบกับหลวงปู่ดูเป็นครั้งแรก เมื่อประมาณพ.ศ. 2519 ถึง 2520 ครั้งแรกที่หลวงตาได้พบหลวงปู่ดูนั้น หลวงปู่ได้มอบพระให้ท่านหนึ่งองค์ เพื่อนำไปใช้กรรมไว้ในขณะที่ทำสมาธิ และท่านก็เมตตาสอนให้ภาวนาไตรสรณคม พุทธัง สรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ซึ่งในครั้งแรก ที่หลวงตานำพระมากรรมทำสมาธิตามที่หลวงปู่สอนนั้น ท่านก็รู้สึกว่าสามารถทำสมาธิได้นิ่งสงบเบาสบาย อย่างไม่เคยเป็นมาก่อน และหลังจากนั้นมา หลวงตาไม่เคยไปศึกษากับครูบาอาจารย์ท่านใดอีกเลย มุ่งศึกษากระแสพลังเหนือพลังจากหลวงปู่ดูเพียงองค์เดียวมาโดยตลอด โดยหลวงตากล่าวว่า หลวงปู่จะสอนศิษย์แต่ละคนไม่เหมือนกัน ท่านจะดูจากจริตนิสัยบุญบารมีของแต่ละคน เวลาที่หลวงปู่ดูอยู่กับหลวงตาม้าเพียงลำพัง ก็จะสอนอีกแบบหนึ่ง ไม่เหมือนคนอื่น หลวงปู่ท่านมีความรู้มาก มีบุญบารมีเต็มล้น หลวงตาเป็นเพียงเศษเสี้ยวหนึ่งของท่านเท่านั้น หลวงตาได้เล่าให้ฟังเรื่องบุญบารมีอันมากล้นของหลวงปู่ดูว่า ในสมัยนั้น แม้หลวงปู่จะอายุกว่า70 ปีแล้ว แต่ท่านยังมีผิวสีชมพูสวยมาก ใครไปแตะโดนตัวท่านไม่ได้ ท่านมีบุญบารมีบริสุทธิ์มาก แต่พวกเรายังมีกิเลสมาก แตะโดนแล้วตัวท่านจะบวมเลย มีครั้งหนึ่ง ลูกศิษย์ขอปิดทองบูชาที่ขาท่าน ท่านก็เมตตาให้ปิด แต่พอเช้าวันต่อมา ขาท่านบวมทั้งสองข้างเลย นับตั้งแต่นั้นมา ท่านไม่อนุญาตให้ใครปิดทองตัวท่านอีกเลย หลวงตาเล่าพลางหัวเราะเบาๆก่อนทิ้งท้ายว่า ตอนนั้นหลวงตาเองก็เป็นคนหนึ่ง ที่ไปปิดทองหลวงปู่ด้วย เพราะตอนนั้นหลวงตาก็ไม่รู้ ในสมัยที่หลวงปู่ดู่ยังอยู่นั้น หลวงปู่และลูกศิษย์จะช่วยกันสร้างพระทุกวัน เพื่อฝึกให้ใจอยู่กับพระเสมอ และนำพระไปใช้กรรมทำสมาธิภาวนา ซึ่งหลวงปู่ได้กล่าวถึงเรื่องพระ ที่คนมักมองว่าเป็นเรื่องงมงายไว้อย่างน่าคิดว่า ติดวัตถุมงคล ก็ยังดีกว่าติดวัตถุอัปมงคล อย่างน้อยก็ดึงให้ใจเขาติดอยู่กับพระเครื่อง ให้เห็นพระทุกวันก็เป็นพุทธานุสติได้ ใจเขาก็เป็นบุญ ดีกว่าปล่อยให้ใจเขาไปติดอยู่กับเหล้ายากิเลสสิ่งไม่ดีอื่นๆโดยลูกศิษย์ท่านหนึ่ง ที่ศึกษาวิธีการสร้างพระเครื่องของหลวงปู่ไว้อย่างครบถ้วน และช่วยท่านสร้างพระมาตลอดในสมัยนั้น ก็คือหลวงตาม้านั่นเอง ในสมัยที่หลวงตาเป็นฆราวาสนั้น ท่านเที่ยวไปเที่ยวมา กรุงเทพอยุธยา เพื่อศึกษาแนวทางการปฏิบัติต่างๆ กับหลวงปู่ดู่เป็นเวลากว่า10 ปี และมีความรู้สึกอยากบวชมาตลอด ต่อมาเมื่อปรึกษาเรื่องการบวชกับหลวงปู่แล้ว ท่านได้บอกว่า ผู้ที่จะเป็นพระนั้น ใจต้องเป็นพระ บวชจิตให้เป็นพระ ตัวเราก็เป็นพระ โดยท่านสอนเรื่องการบวชจิตไว้ว่า ขณะกราบพระ ขณะนั่งสมาธิภาวนา ก็ให้นึกว่า พุทธังสรณังคัจฉามิ เรามีพระพุทธเจ้าเป็นพระอุปัชฌาย์ ธัมมังสรณังคัจฉามิ เรามีพระธรรมเป็นพระกรรมวาจาจารย์ สังฆังสรณังคัจฉามิ เรามีพระอริยสงฆ์เป็นพระอนุสาวนาจารย์ สำรวมจิตให้ดี มีความยินดีในการบวช ชายก็เป็นภิกษุ หญิงก็เป็นภิกษุณี พยายามรักษาใจให้เป็นพระอยู่เสมอ จะมีอานิสงส์สูง เป็นเนกขัมมะบารมีชั้นอุกฤษ ตื่นมาก็กราบพระ นั่งรถ ทำงาน กินข้าว อาบน้ำ ทำอะไรอะไรก็ให้นึกถึงพระ ทำใจให้อยู่ในบุญเสมอ ตามองอะไรก็ให้ได้บุญ มองพระดูบทสวดมนต์ หูฟังอะไรก็ให้ได้บุญ ได้ยินใครทำบุญก็อนุโมทนา ไม่ใช่หูผึง ฟังแต่เรื่องนินทาว่าร้ายกัน ใจอยู่กับบุญไปเรื่อยๆ มันจะเบาสบาย อะไรที่ไม่เป็นบุญ มันจะไม่อยากเข้าใกล้ ไม่อยากกินเหล้า เมายา สร้างบาปกรรมใดๆ พอใจเป็นพระบ่อยๆเข้า กายก็จะค่อยๆเป็นพระไปเอง ต้องเริ่มจากข้างใน ไม่ใช่ข้างนอก บางคนข้างนอกห่มจีวรเป็นพระ แต่ใจเป็นโจร ก็ไม่เรียกว่าเป็นพระ แม้หลวงตาจะเป็นฆราวาสแต่บวชในใจเป็นพระเรื่อยมา แม้หลวงตาจะเป็นฆราวาส แต่ก็บวชในใจเป็นพระเรื่อยมา จนกระทั่งประมาณ1 ปีก่อนจะออกบวชจริงๆขณะที่ท่านขับมอเตอร์ไซค์อยู่ที่อยุธยา รถของท่านก็โดนรถเฉี่ยวจนตัวท่านลอยสูง แล้วตกลงมาหัวโหม่งกับพื้นอย่างรุนแรงจนสลบไป หลังจากนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้ว หมอบอกว่ากะโหลกของท่านร้าว แต่โชคดีมากที่ไม่มีเลือดคั่งในสมอง และไม่มีบาดแผลรุนแรงใดๆเลย เพียง3 เดือนเท่านั้นกะโหลกก็ประสานกันดีเหมือนเดิม ซึ่งหลวงตาเล่าให้ฟังว่า วันนั้นท่านห้อยเพียงพระ และสวมแหวนของหลวงปู่เท่านั้น ต่อมาเมื่ออาการดีขึ้นท่านจึงไปกราบหลวงปู่ ซึ่งหลวงปู่ก็ได้บอกว่า ตายแล้วเกิดใหม่ เอ็งมีชีวิตใหม่แล้ว ชีวิตเก่าตายไปแล้ว นี่คือชีวิตใหม่แล้ว หลังผ่านอุบัติเหตุครั้งใหญ่ ผ่านการบวชจิต การศึกษาแนวทางปฏิบัติต่างๆจากหลวงปู่มาอย่างเต็มภูมิแล้ว หลวงตาก็พร้อมจะบวชเป็นพระทั้งกายและใจ แต่เนื่องจากหลวงปู่ดู ไม่ได้เป็นพระอุปัชฌาย์ และท่านได้บอกไว้ว่า เวลาบวชต้องดูอุปัชฌาย์ ถ้าอุปัชฌาย์ไม่เป็นพระ เราก็เป็นพระไม่ได้ หลวงตาจึงได้ไปอุปสมบทเป็นพระภิกษุ เมื่อวันอาทิตย์ที่ 24 กรกฎาคม พ.ศ. 2531 ณ วัดพุทธไทยสวรรค์ จังหวัดอยุธยา โดยมีพระครูภัทรกิจโสพล หรือหลวงพ่อหวน เจ้าอาวาสวัดพุทธไทยสวรรค์ สมณศักดิ์ปัจจุบัน คือพระพุทธไทยสวรรค์วรคุณ เป็นพระอุปัชฌาย์ พระครูสุนทรธรรมนิเทศ เป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระครูพิจิตรกิจจาธร เป็นพระอนุสาวนาจารย์ โดยได้รับฉายาว่า วิริยะทโร หลังจากบวชแล้ว หลวงตาต้องการจะออกธุดงค์เลย แต่หลวงพ่อหวนท่านได้บอกให้อยู่ให้ครบพรรษาก่อน โดยขณะที่จำพรรษาอยู่ที่วัดพุทธไทยสวรรค์นั้น หลวงพ่อหวน ผู้สืบวิชาสายหลวงพ่อเทียม วัดกษัตราธิราช และวิชาเหล็กไหลจากสายหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ ยังจะถ่ายทอดวิชาอาคมต่างๆให้กับหลวงตาด้วย ทั้งที่ปกติ ท่านไม่เคยถ่ายทอดวิชาให้ใคร แต่หลวงตาก็ขอไม่เรียน เพราะท่านรู้สึกว่า เรื่องของคาถาอาคมมีพิธีกรรมมาก ต้องใช้เวลาเรียนและจดจำมาก และตัวท่านเอง ก็สนใจแต่การปฏิบัติตามแนวทางของหลวงปู่ดูเพียงองค์เดียว หลังออกพรรษา หลวงตาก็มากราบหลวงปู่เพื่อออกธุดงค์หลวงปู่จึงมอบเงินให้หลวงตาไว้500 บาท รวมทั้งของใช้จำเป็นต่างๆและได้หันไปหยิบรูปหล่อหลวงปู่ดูเนื้อปูนมาให้หนึ่งองค์ แล้วบอกหลวงตาว่า เอ็งไปไหนข้าไปด้วย หากสงสัยอะไรในการปฏิบัติ ให้แกถามเอาจากพระองค์นี้ ซึ่งพระองค์นี้ในปัจจุบันได้มีลูกศิษย์ท่านหนึ่ง มาขอจากหลวงตาไปแล้ว หลายท่านอาจสงสัยว่า พระที่หลวงปู่ให้มานั้น เป็นพระปูนไม่มีชีวิต จะพูดจะบอกจะตอบคำถามของหลวงตาได้อย่างไร แต่ในลูกศิษย์สายหลวงปู่ดูนั้น ทุกคนจะรู้ดีว่า พระของหลวงปู่มีชีวิต ดังที่หลวงตาเคยเล่าว่า มีอยู่ครั้งหนึ่ง หลวงปู่นำพระมาใส่ในกะละมัง แล้วให้ลูกศิษย์ทุกคนที่อยู่ตรงนั้น ซึ่งมีหลวงตาอยู่ด้วย ช่วยกันหลับตาอธิษฐานจิตปลุกเสก ทุกคนก็หลับตา แล้วสักพัก ก็ได้ยินเสียงดังกรุกกุกกักกัก ทุกคนก็นึกว่าหลวงปู่เอามือลงไปกวนในกะละมัง เลยไม่ได้สนใจอะไร ต่อมาลูกศิษย์คนหนึ่งที่อยู่ในตอนนั้น ได้มาเล่าให้ฟังว่า ตอนที่ได้ยินเสียงนั้นเขาแอบลืมตาดู ปรากฏว่าหลวงปู่ไม่ได้เอามือลงไปกวน ท่านเพียงเอามือจับกะละมังแต่พระที่อยู่ข้างใน กลับวิ่งวนไปวนมาจนเกิดเสียงดัง พอท่านหันมาเห็นว่าแอบดู ท่านเลยทำมือจุปากห้ามไม่ให้เล่าให้ใครฟัง จนท่านมรณภาพ จึงได้มาเล่าให้ฟังทีหลัง หลังจากที่กราบลาหลวงปู่ดูแล้ว หลวงตาก็ได้เดินทางโดยรถไฟไปยังเชียงใหม่ แล้วเริ่มออกธุดงค์กำหนดจิตตามหาสถานที่ที่มีกระแสพลังงาน เกี่ยวเนื่องกับหลวงปู่ดูไปเรื่อยๆ จนไปถึงพระบาทสี่รอย ท่านได้พบกับผู้เฒ่าคนหนึ่ง ที่ได้บอกเล่าถึงตำบลเมืองนะว่า มีถ้ำที่มีบรรยากาศสงบสัปปายะ เหมาะกับการปฏิบัติธรรม ซึ่งท่านได้ฟังแล้ว รู้สึกว่ามีลักษณะคล้ายกับที่ตามหาอยู่ ท่านจึงได้ออกธุดงค์ต่อไปยังเมืองนะ เมื่อธุดงค์มาถึงเมืองนะในช่วงแรก หลวงตาได้ไปพักอยู่ที่ถ้ำฮก ซึ่งท่านเล่าให้ฟังว่า ที่ถ้ำฮก จะมีงูอยู่ตัวหนึ่ง ตัวมีสีเขียวเหลือบแดง แล้วมีหงอน ก็คือพญานาคนั่นแหละ เขาจะมาขดตัวอยู่ใกล้ๆกับกลดที่เราปฏิบัติธรรมทุกวัน แต่เราก็ไม่ได้สนใจอะไร ต่างคนก็ต่างอยู่ โดยหลวงตาได้อยู่ปฏิบัติธรรมที่ถ้ำนี้ ประมาณ1 เดือน แต่เนื่องจากถ้ำฮก เป็นถ้ำลึกที่มีทางน้ำใต้ดินไหลผ่าน จึงทำให้ถ้ำมีความชื้นมาก ไม่สะดวกต่อการอยู่ปฏิบัติธรรมนัก ท่านจึงได้ออกธุดงค์หาถ้ำอื่นต่อไป หลังออกจากถ้ำฮก หลวงตาได้ธุดงค์ตามกระแสพลังงานของหลวงปู่ดูไปเรื่อยๆ จนได้พบกับถ้ำเมืองนะ ซึ่งในสมัยนั้น มีต้นไม้ขึ้นปกคลุมจนมองไม่เห็นปากถ้ำ แต่เมื่อแหวกต้นไม้เข้าไป กลับพบว่าในถ้ำซึ่งเป็นถ้ำร้าง แต่กลับมีความสะอาดสะอ้านมาก เหมือนมีใครมาปัดกวาดเช็ดถูอยู่ทุกวัน ท่านจึงได้กำหนดจิตดู ก็พบว่าใต้ถ้ำแห่งนี้เป็นเมืองบาดาล และมีพญานาคอยู่เป็นจำนวนมาก ที่คอยเฝ้ารักษาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างหนึ่งที่เกี่ยวเนื่องกับหลวงปู่ทวด และหลวงปู่ดูเอาไว้ ท่านจึงตัดสินใจอยู่ปฏิบัติธรรมที่ถ้ำเมืองนะแห่งนี้เรื่อยมา หลังจากจำพรรษาที่ถ้ำเมืองนะได้ไม่นาน ก็มีลูกศิษย์หลวงปู่ดู ตามขึ้นมาหาหลวงตา และเล่าให้ท่านฟังว่า หลวงปู่เล่าให้เขาฟังหมดทุกอย่าง ว่าหลวงตาจะไปอยู่ที่ถ้ำไหน ลักษณะของถ้ำเป็นอย่างไร ทั้งที่หลวงปู่ไม่เคยมาที่ถ้ำแห่งนี้ และไม่เคยออกจากกุฏิของท่านที่อยุธยาเลย และในเวลาต่อมา หลวงปู่ดูยังได้เมตตาอธิษฐานจิตพระหน้าตัก19 นิ้วองค์หนึ่งให้ลูกศิษย์นำขึ้นมามอบให้หลวงตา เพื่อประดิษฐานไว้ในถ้ำเมืองนะแห่งนี้อีกด้วย นอกจากถ้ำเมืองนะ จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เกี่ยวเนื่องกับหลวงปู่ดู่แล้ว ถ้ำนี้ยังมีความเกี่ยวพันกับหลวงตาเป็นอย่างมาก โดยหลวงตาเล่าว่า บริเวณกุฏิของท่านในปัจจุบันนี้ ตอนที่พบครั้งแรก ท่านรู้สึกคุ้นเคยมาก รู้สึกว่ายังไงต้องเอาตรงนี้เป็นที่พักให้ได้ ท่านจึงได้กำหนดจิตดู ก็พบว่าที่ตรงนี้เคยเป็นวัดมาก่อน ตั้งแต่สมัยอยุธยา และบริเวณนี้ เป็นที่ที่ท่านซึ่งเป็นพระในสมัยนั้น เคยอยู่จำพรรษามาก่อน โดยท่านได้พบหลักฐาน เป็นบาทดินเก่าที่แตกหัก ซึ่งเป็นบาทเก่าของท่านตั้งแต่สมัยนั้นอยู่ในบริเวณนี้ด้วย ขณะที่ปฏิบัติธรรมอยู่ถ้ำเมืองนะ หลวงตาได้เจอพบภูมิต่างๆที่อาศัยกันอยู่ในบริเวณนี้บ่อยครั้ง โดยท่านเล่าให้ฟังว่า เคยเห็นเทวดาใส่ชฎามายืนอยู่หน้าถ้ำ เราเห็นแต่ก็ไม่ได้สนใจ เขาเห็นเราไม่สนใจ ก็เลยบอกว่า ตุนี่หญิงจริง วันหลังไม่มาดีกว่า หลังจากนั้นลองเรียกเขายังไงเขาก็ไม่ยอมปรากฏตัวมาอีกเลย หรือบางครั้ง นั่งพักอยู่ในถ้ำก็เห็นเหมือนคนเดินผ่านหน้าไป แล้วก็เดินหายเข้าไปในผนังถ้ำ หายแบบต่อหน้าต่อตาเลยก็มี แต่เราก็เฉยๆไม่ได้สนใจอะไร นอกจากนี้ลูกศิษย์หลวงตาจะรู้กันดีว่าที่ถ้ำนี้มีเทวดาอยู่ท่านหนึ่ง ซึ่งทุกคนจะเรียกว่าพี่ยักษ์ เวลาใครมาถ้ำเมืองนะ ก็มักจะแวะมากราบไหว้พี่ยักษ์ ซึ่งหลวงตาได้หล่อเป็นรูปยักษ์ ยืนเฝ้าอยู่หน้าถ้ำเสมอ เวลาใครมานอนค้างปฏิบัติธรรมที่ถ้ำ ก็จะตั้งจิตอธิษฐานบอกพี่ยักษ์ไว้ว่า ต้องการจะตื่นกี่โมง พอถึงเวลาที่บอกกล่าวไว้นั้น บางคนจะได้ยินเสียงกระทืบพื้นดังตึงๆ บางคนก็โดนเคาะหัวบ้าง บางคนก็ฝันว่าพี่ยักษ์ไปเรียกในฝันก็มี ทำให้แต่ละคนสามารถตื่นขึ้นมาได้ตรงเวลาโดยไม่ต้องใช้นาฬิกาปลุกเลย ซึ่งเรื่องพี่ยักษ์นี้ เป็นเรื่องที่มีหลายคนเคยพบเจอ จนกลายเป็นเรื่องปกติของลูกศิษย์วัดถ้ำเมืองนะไปแล้ว ประมาณ3 ปีแรกที่หลวงตามาปฏิบัติธรรมอยู่ถ้ำเมืองนะนั้น ท่านจะจำวัดในโลงศพเสมอ และยังได้ตั้งจิตอธิษฐานเร่งความเพียร ปฏิบัติธรรมอยู่แต่ภายในบริเวณถ้ำ โดยไม่ออกไปไหน เพื่อหวังจะได้บรรลุนิพพานในชาตินี้ แต่หลังจากท่านเร่งปฏิบัติธรรม พิจารณาทบทวนธรรมะต่างๆ ที่หลวงปู่ดูได้ถ่ายทอดไว้ให้แล้ว ท่านก็ได้พบกระแสพลังงานเก่าของตนเองว่า ท่านเคยปรารถนาพุทธภูมิมาหลายภพหลายชาติแล้ว ท่านจึงหันมาปฏิบัติธรรม สร้างบารมีตามแนวทางพระโพธิสัตว์ เช่นเดียวกับหลวงปู่ดูครูบาอาจารย์ของท่านนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ต่อมาเมื่อหลวงปู่ดูมรณภาพลง เมื่อวันที่ 17 มกราคม 2533 ท่านจึงได้ออกจากถ้ำ เพื่อมาร่วมงานพระราชทานเพลิงศพ ในปีพ.ศ. 2534 โดยหลวงตาได้พิจารณาเห็นว่า เมื่อหลวงปู่ไม่อยู่แล้ว ก็ไม่มีใครคอยเป็นหลัก ในการแผ่เมตตาช่วยเหลือภพภูมิทั้งหลาย และสร้างพระเครื่องเพื่อเป็นกุศโลบาย ให้คนหันมาปฏิบัติธรรมแทนหลวงปู่เลย ในขณะที่ท่านเองเป็นลูกศิษย์ที่ได้ศึกษากระแสพลังเหนือพลัง และความรู้ต่างๆจากหลวงปู่มาอย่างเต็มภูมิ รวมทั้งได้มาอยู่ที่ถ้ำเมืองนะ ซึ่งมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่รวมกระแสพลังงาน อันไม่มีประมาณของหลวงปู่ทวดหลวงปู่ดูเอาไว้อีกด้วย ท่านจึงควรจะช่วยทำหน้าที่วางรากฐาน และเผยแพร่แนวทางการปฏิบัติ สร้างบารมีช่วยเหลือสรรพสัตว์ทั้งหลาย และสร้างพระเครื่องเพื่อใช้ในการปฏิบัติธรรมตามแนวทางของหลวงปู่ดูต่อไป ในครั้งแรก หลวงตาไม่มั่นใจนัก ว่าจะสามารถทำหน้าที่แทนหลวงปู่ดูได้หรือไม่ แต่เมื่อนึกถึงที่หลวงปู่เคยบอกท่านไว้ก่อนออกธุดงค์ว่า เอ็งไปไหน ข้าก็ไปด้วย ก็ทำให้ท่านมีกำลังใจว่า หลวงปู่จะต้องคอยช่วยให้ท่านทำหน้าที่นี้ได้สำเร็จแน่นอน หลวงตาจึงได้อธิษฐานจิตว่า ถ้าจะให้ท่านทำหน้าที่แทนหลวงปู่ได้ ขอให้หลวงปู่นำของที่เกี่ยวเนื่องกับหลวงปู่ มาให้ภายใน3 เดือน ซึ่งหลังจากท่านอธิษฐานได้เพียง2 เดือน ก็มีลูกศิษย์ของหลวงปู่ขึ้นมาที่ถ้ำและมอบสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่กายของหลวงปู่ชิ้นหนึ่งให้กับท่าน ทั้งที่เขาบูชาของสิ่งนั้น มาในราคาแพงหลักแสน โดยเขากล่าวว่า อยู่กับเขาก็ไม่มีประโยชน์อะไร อยู่กับหลวงตามีประโยชน์กว่า และหลังจากนั้นก็เริ่มมีคนนำมวลสารของหลวงปู่ดู มาถวายให้ท่านมากมายหลายอย่าง ท่านจึงได้เริ่มเผยแพร่แนวทางการปฏิบัติธรรม ในสายโพธิญาณ และสร้างพระตามแนวทางของหลวงปู่ดูเรื่อยมา ตั้งแต่ประมาณปีพ.ศ. 2534 จนถึงปัจจุบัน คนเราเกิดมาไม่เห็นมีอะไรดี มีดีอยู่อย่างเดียว สวดมนต์ไหว้พระ ปฏิบัติภาวนา